ขบวน รถธรรมดาที่สองเจ็ดห้า กรุงเทพหัวลำโพงบ้าน คลองลึกครับ ก็ รีวิว รวม ขบวนรถธรรมดาที่สองเจ็ดห้าแล้วก็ขบวนรถพิเศษนำเที่ยวที่เก้าสองหนึ่ง ก็รถไฟฟ้า BTS สายสีลมด้วยครับ ก็ขบวนนี้เป็นขบวนรถธรรมดาที่สองเจ็ดห้า กรุงเทพหัวลำโพง บ้านพรมแดนบ้านคลองลึก ออกจากในชานชาลาสถานีกรุงเทพหัวลำโพงครับ จี เอ หมายเลขสี่ห้าสามสามครับ ก็รีวิวรวม รวมขบวน ขบวนรวมขบวน สองเจ็ดห้า เก้าสองหนึ่งแล้วก็ รถไฟฟ้า BTS สายสีลมด้วยครับ ไทยสองสถานีครับ สถานีกรุงเทพหัวลำโพงก็สถานี สะพานตากสินครับ ไปแล้ว ก็รีวิวรวม ขบวน รถธรรมดาที่สองเจ็ดห้าแล้วก็ขบวนพิเศษนำเที่ยวที่เก้าสองหนึ่งแล้วก็รถไฟฟ้า BTS สายสีลมด้วยครับ ก็ขบวน รถ พิเศษนำเที่ยวที่เก้าสองหนึ่งกรุงเทพหัวลำโพง เครื่อง สักปารุสิต ได้คิววายหมายเลขห้าสองศูนย์เจ็ดครับ ออก จากในชานชาลาที่สามสถานีกรุงเทพหัวลำโพงครับ ก็ล่าช้าเจ็ดนาทีครับ ก็ไป รอ แจกอาหาร ครับ ก็ รอแจกอาหารครับ ล่าช้าเจ็ดนาทีครับ ให้ทำล่าช้าเหมือนเดิมครับ ก็ถึง เขื่อน ป่าสักชลสิทธิ์ถึงประมาณ สิบโมงครับ โอ้ตู้เสบียงด้วยครับ ก็รวม รวมกันครับก็สองสถานี ก็ รถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีลม หกขบวนรวมแปดขบวนครับ ไปแล้ว เดี๋ยวขอไปไทย ที่สถานีสะพานตากสินครับเดี๋ยวไทยรถไฟ รถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีลมครับ
โปรดทราบ รถขบวนถัดไปจะให้บริการถึงสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
ก็ ย้ายที่สถานีสะพานตากสินครับ
ผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้
ก็ไทย ขบวนรถไฟฟ้าบี ทีเอสสายสีลมหกขบวนครับ
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่
ก็เข้าออกในชานชาลาที่หนึ่งครับ อีเอ็ม
Attention please.
ยูขีด
The next train is for National Stadium.
เอหนึ่ง หมายเลข
Passengers please queue up in the green zone.
หนึ่ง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 ครับ ก็ย้ายที่
ผู้โดยสารโปรดทราบ
สถานีสะพานตากสินครับ
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
ก็ไทยหกขบวนครับ ก็สถานีกรุงเทพหัวลำโพงไทยสองขบวนครับ
Attention please.
ก็ ขบวนรถธรรมดาที่
This train is for National Stadium.
สองเจ็ดห้าแล้วก็ขบวนรถพิเศษ นำเที่ยวที่เก้าสองหนึ่งครับ อันนี้ไทยรถไฟฟ้า ที เอส สถานีสะพานตากสินครับ เออออกแล้ว ออกจากสถานีสะพานตากสินครับ ไปแล้ว ขบวนรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีลมครับ กำลังเข้าโค้งครับ อันนี้โฆษณาใหม่ครับ
กรุณาเข้า
E M U ขีด
Attention please. The next train is for Bang
B อะไรเอ่ย
Passengers please queue up in the purple zone.
ไอบีหนึ่ง บีสองนี่อ่ะ บี สองหมายเลข หนึ่งแปดสี่แปดครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้
โอ้โฆษณาใหม่ครับ
สถานีกลางบางหว้า Attention,
ก็
this train is for บางหว้า
เริ่ม เริ่มเริ่มเมย์ผู้โดยสารเยอะเท่าไหร่ครับ จะออกแล้วผู้โดยสารขึ้นเรียบร้อย โอ้โฆษณาใหม่ครับ นี่สถานีสวรรค์สีผมไทยทุกวันครับ กำลังเข้าโค้งข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ก็ขบวน สีสายขบวนรถสายสีลม สนามกีฬาแห่งชาติบางหว้าครับ ไปแล้ว
จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้
E M
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สี
U เอหนึ่ง หมายเลข
Attention please. The next train is for National Stadium. Passengers please queue up in the green zone.
หนึ่งหนึ่งสองสามครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบเมื่อพบเห็นการกระทำของบุคคลที่ไม่น่าไว้วางใจหรือวัตถุต้อง ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
ตัวนานๆดูครับ
Attention please. This train is for National Stadium.
อืม
To B T S nine. We apologize for inconvenience. Thank you.
เออ กำลังเข้าโค้งครับ
Attention please.
E
The next train is for Bang Wa.
M U B
Passengers please queue up in the purple zone.
บี หนึ่งหมายเลข หนึ่งแปดสามหกครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า Attention please. This train is for บางหว้า
โอ้นี่ป้ายโฆษณาใหม่ครับ หนังภาพยนตร์ครับ วัย นุ่น สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ครับ ผมก็เคยดูครับ ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนี้ในภาพยนตร์ ไปแล้ว กำลังเข้าลีข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
เมื่อเพิ่มความอุ่นด้วยส่วนผสมสมุนไพรสกัดคัดสรรพิเศษเพื่อผิวสวย การกลุ่มก้อน ที่เตรียมใช้ชีวิตสวยจริงดีจริง
เออ
ที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีเขียว
E M U ขีดเอหนึ่ง หมายเลข
Attention please. The next train is for National Stadium. Passengers please queue up in the green zone.
หนึ่งหนึ่งห้าเก้าครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
สลา น เที่ยวที่หก
Attention please. This train is for National Stadium.
มาหากุ้ง ไปแล้ว โอ้เป็นสีม่วงเลยครับ โรสไฟ E M U ขีด เอ หนึ่ง หมายเลข หนึ่งหนึ่งสี่หกครับ อีกแล้ว
โปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทาง
ก็ E M U ขีด เอ หนึ่ง
Attention
หนึ่งหนึ่งสี่หกมาบ่อยครับ
for บางหว้า
ก็นานๆดูครับ <laughs> เดี๋ยวขอแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ อันนี้ขบวนที่หกครับ ก็รวมเป็นแปดขบวนครับ ก็ ใส่ตรงที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงสองขบวนครับ ขบวน สองเจ็ดห้าแล้วก็เก้าสอง เก้าสองหนึ่งแล้วก็รถไฟฟ้า บี ที เอส หกขบวน ครับ ไปแล้ว เดี๋ยวขอให้ในก่อนครับ